ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่วัดหงษ์ทองนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ เข้าไปรับชมนะครับ เข้าไปเบิ้งนะครับ ไปไหว้พระนำกันนะครับ ไหว้พระทำบุญนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ คนหลายครับ พี่น้อง เว้าหลายบ่ได้ครับ คนแนมหลายนะครับ พี่น้อง พร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาขึ้นมาอยู่ชั้นสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา สิพาพี่น้องขึ้นไปเทิงๆนะครับ ชั้นที่สามนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ชั้นสองนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาขึ้นบันไดไปนะครับ ชั้นที่สาม ครับผมเฮาก็ขึ้นมาฮอดแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นเจดีย์ครับพี่น้องเจดีย์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับสิเข้าไปข้างในกันเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในว่าสิสวยงามบ่นะครับ ครับผมหลังจากที่เฮาขึ้นมาเอ่อเทิงเจดีย์แล้วนะครับเฮาก็เข้ามาทางในนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศทางในนะครับภาพวาดงามๆพี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับฝีมืองามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่พี่น้องสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องถ่าแป๊บนึงนะครับเด้อครับผมเฮาเข้ามาทางในกันแล้วนะครับ พี่น้องเราก็จะไหว้พระก่อนนะครับผมไหว้พระขอพรก่อนนะครับพาพี่น้องได้เบิ่งข้างในนะครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้เคยมานะครับ พี่น้องก็มาได้นะครับ สวยงามอีหลีนะครับทางในเย็นเย็นนะครับ <laughs> ทางในเย็นนะครับ เพราะว่าเรามีพัดลมนะครับ พี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ฮ้อนนะครับ <laughs> เป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้องสั่นๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ สวยงามอีหลีนะครับ พี่น้องครับผู้ใดบ่เคยมามาได้นะครับ มาเที่ยวมาพักผ่อนวันหยุดนะครับ พี่น้อง สวยงามครับ โอ้ภาพวาดนี่สุดยอดเลยพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งกับตานะครับ ภาพออกไปอาจสิบ่งามปานใดนะครับ พี่น้อง <laughs> ตัวนี้เป็นชั้นที่สามนะครับชั้นที่สามภาพอยู่ในเจดีย์ครับพี่น้องทางในเจดีย์นะครับเจดีย์ใหญ่นะครับ ภาพสวยงามนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสวยงามอีหลีครับพี่น้องทางในนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่วัด หงส์ทองนะครับพี่น้องวัดหงส์ทองนะครับ หรือว่าวัดกลางน้ำนั่นเองนะครับ ตรงนี้สิเป็นทะเลพี่น้องเป็นทะเลนะครับน้ำกำลังสิลงนะครับ โอ้คนหลายครับพี่น้องมื้อนี้คนหลายอีหลีนะครับ ตัวนี้ เฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ โอ้ยนู่นนู่น ครับพี่น้องครับ พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศนะครับ มื้อนี้ เอ่อเว้าหน่อยจักหน่อยพี่น้องนะครับเพราะว่าคนหลายนะครับคนหลายเฮาก็อายคือกันนะครับ <laughs> เว้าเสียงดังคนก็แนมเบิ่งนะครับพี่น้อง เฮาก็เว้าค่อยๆนะครับ <laughs> คนหลายครับพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้นะครับ <laughs> เว้าหลายมีแต่คนแนมเบิ่ง <laughs> ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศทางในโบสถ์นะครับพี่น้องครับ สวยงามอีหลีพี่น้องนะครับ ไหว้พระขอพรนะครับพี่น้อง โอ้ร่มเย็นสวยๆเลยพี่น้องนะครับ คนก็หลายหลายนะครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับพี่น้อง เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันพักผ่อนเป็นวันครอบครัวนะครับพี่น้อง ครับ ที่จอดรถนะครับพี่น้อง กว้างขวางนะครับกว้างขวาง หลายอีหลีครับหม้องจอดรถนะครับ ผู้ใดบ่เคยมานะครับพี่น้องมาได้นะครับ ที่จอดรถหลายอีหลีนะครับ ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับ ที่เขามาเบิ่งมาชมกันนะครับ เบิ่งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้นำในเด้อครับพี่น้องนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ไปแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับ